กลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะ พาคุณผู้ชมแล้วก็คุณนันทการพรนะคะไปดูเรื่องของความสามารถและก็ผลงานของเด็กๆกันบ้างค่ะ ที่โรงเรียนสุขานารีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้เปิดนิทรรศการทางวิชาการนะคะภายใต้แนวคิดเด็กไทย เด็กดีสุขานารีสู่สากลค่ะ ที่โรงเรียนสุขานารีค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายกฤตพลชุติกุลกีรติค่ะ ศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ได้เป็นประธานเปิดงานนิทรรศการวิชาการค่ะ ประจำปีการศึกษา 2566 Open House สุขานารีค่ะ Active Learning Thai to World Class เด็กไทยเด็กดีสุขานารีสู่สากล โดยมีดร.พเดชโคสารัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนสุขานารี พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ คณะกรรมการดำเนินงาน ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนสุขานารีค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
โดยปีการศึกษา 2566 ค่ะ โรงเรียนสุขานารีก็ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก ได้แก่เป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ และรับผิดชอบต่อสังคมโลกค่ะทางโรงเรียนก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนลงมือและกระทำ และใช้กระบวนการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ เขาจะได้ทำลงไปนะคะ หรือว่ากระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ จึงจะได้มีการจัดงานมหกรรมครั้งนี้ขึ้นค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงศักยภาพด้านความรู้ เปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถนำเสนอผลงานได้อย่างอิสระ กล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์ในการเผยแพร่ผลงานต่อสาธารณชนค่ะ
ค่ะกิจกรรมภายในงานนะคะในงานมหกรรมวิชาการในครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยนิทรรศการกีฬาสร้างสรรค์ของเยาวชนค่ะนิทรรศการวิชาการของสายชั้นประถมวัยนิทรรศการวิชาการสายของประถมปีที่ 1-6 ค่ะนิทรรศการวิชาการห้องเรียนพิเศษเข้มวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และนิทรรศการวิชาการห้องเรียนพิเศษเข้มภาษาอังกฤษค่ะทั้งนี้นะคะจากการที่ส่งเสริมให้นักเรียนแสดงออกตามความสามารถทั้งเรื่องของวิชาการและก็สมรรถนะค่ะ
จากการส่งเสริมทั้งหมดนะคะก็ต่างส่งผลให้โรงเรียนสุขานารีค่ะได้รับรางวัลลำดับที่ 1-3 จากการเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนประจำปีการศึกษา 2566 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 จำนวน 30 รายการ ประกอบไปด้วยชนะเลิศ 13 รายการ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 จำนวน 10 รายการ และรองชนะเลิศอันดับที่ 2 จำนวน 7 รายการ สรุปโดยภาพรวม 50 เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน และ 5 เหรียญทองแดงค่ะ โดยในโอกาสนี้นะคะ ศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้มอบรางวัลและก็ทุนการศึกษาให้กับนักเรียน และครูผู้ที่ฝึกสอนนะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันวิชาการต่างๆด้วยค่ะ
ถือว่าเด็กๆเนี่ยเก่งมีมากความสามารถได้รับเหรียญรางวัลในงานแข่งขันมหกรรมศิลปหัตถกรรมถึง 50 เหรียญด้วยกัน